ข้อห้า บอกว่าเห็นไหมเอ่ย อู้ มินเมมาก บอกว่า two key suspects in the seven billion baht money laundering scam were arrested yesterday. เขาบอกว่า suspects มาจาก verb suspect ใช่ป่ะ แปลว่าสงสัยใช่ไหมแต่ถ้ามันเป็น noun ก็คือผู้ต้องสงสัย ผู้ต้องสงสัยหลักสองคน พระเอกของเรา ผู้ต้องสงสัยหลักสองคน ในการ laundering เรารู้จัก laundry ใช่ป่ะ ก็คือการซักรีดใช่ป่ะ อันนี้ก็คือการซักฟอกเงิน เจ็ดพันล้านบาท ถูกจับแล้วนะ ผู้ต้องสงสัยเนี่ยถูกจับแล้วเมื่อวานนี้ They are among sixty-two suspects wanted in connection with illegal transfers of money out of the country. ไอ้สองคนเนี้ยเป็นอยู่ในจำนวน หกสิบสอง ผู้ต้องสงสัย หกสิบสอง คน คือมีผู้ต้องสงสัย หกสิบสอง คน ไอ้สองคนเนี้ยเป็นหนึ่งในนั้น เป็น หกสิบสอง คนที่เป็นที่ต้องการในคดีการถ่ายโอนเงินออกนอกประเทศที่ผิดกฎหมาย เขาบอกว่าจุดๆๆลืมคอมมานะคะน้องๆ twenty-three of the sixty-two suspects have been arrested or turned themselves in for police questioning. ใน หกสิบสอง คนใช่ไหมก็คือมี suspect หกสิบสอง คน เขาบอกว่าไอ้สองคนเนี่ยถูกจับเมื่อวาน แล้วก็ ยี่สิบสาม คนแล้วนะใน หกสิบสอง คนเนี้ยถูกจับ หรือว่า turn some themselves in turn oneself in แปลว่ามอบตัว มอบตัวกับตำรวจเพื่อที่จะไปสอบปากคำต่อไป คือมี หกสิบสอง คน ก็คือจะบอกว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยนะ ณ ปัจจุบันเพราะข่าวมันต้องพูดถึงวันนี้ถูกไหม แล้วเล่าถึงว่าเมื่อวานเนี่ยจับได้แล้วสอง มี หกสิบสอง และถึงบัดนี้เนี่ยนะ มี ยี่สิบสาม แล้วนะ ที่ถูกจับได้หรือว่ามอบตัว มาดูคำเชื่อมกัน even though ถึงแม้ว่าจะต้องบอกว่าข้อความข้างหน้ากับข้อความข้างหลังเนี่ยไม่เป็นขัดแย้งกัน อันนี้มีข้อความเดียว twenty-three of sixty-two suspects have been arrested or turned themselves in for questioning หนึ่งประโยค even though ต้องมีสองประโยคใช่ไหม เช่นบอกว่าถึงแม้เขาจะรวย แต่เขาก็ไม่มีความสุข นี่ผิดข้อความขัดแย้งกันอีก ยิ่งผิดใหญ่เลย no doubt แปลว่าไม่ต้องสงสัยเลย ไม่เข้ากับประโยคถูกไหมว่าโดนจับไม่ต้องสงสัยเลยว่า ยี่สิบสามถึงใน หกสิบสอง คนเนี่ยถูกจับแล้ว ความหมายไม่ได้ just then และในตอนนั้นเอง นี่เป็นการเล่าเรื่องมากกว่า อย่างเช่นบอกว่าเนี่ยนะ ขณะฉันกำลังแบบคุยกับแฟนอยู่ ตอนนั้นเองเนี่ยก็มีแฟนเก่าของแฟนฉันเนี่ยมาตบฉันอะไรเงี้ย ไม่ใช่ เป็นการบอก action ที่แบบเฮ้ยแบบ action ที่แบบพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว so far แปลว่า จนถึงตอนนี้ คือบอกว่าจากในอดีตเนี่ยจนถึงตอนเนี้ยในอดีตมาเนี่ย อันนี้เป็น past ใช่ไหมเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แหละ แต่จนถึงตอนเนี้ยที่เขากำลังพูดเนี่ยยี่สิบสามคนเนี่ยถูกจับแล้วหรือว่า turn themselves in ก็คือมอบตัวใช่ไหมเข้ากับ tense ด้วยเพราะว่า tense เป็น have been บวก verb ช่องสามก็คือ present perfect อดีตถึงปัจจุบันถูกไหม so far ก็บอกถึงว่าจากในอดีตถึงปัจจุบันเห็นไหมคะที่บอกว่าพี่บอกว่า tense ช่วยน้องๆได้ ช่วยให้น้องตัดสินใจได้ว่าเออไอสิ่งที่น้องเนี่ยกาไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกนะ เป็นการย้ำนิดนึงว่าเออเราไม่ได้แบบซี้ซั้วกากบาทไปอะไรเงี้ยหกบอก although she has an English name she is จุดไทยถึงแม้ว่าบอกความขัดแย้ง although ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะหล่อนจะมีชื่อภาษาอังกฤษ เธอเนี่ย แต่เธอก็เป็นคนไทยนะ คือเหมือนพี่อย่างเงี้ยเออคนไทยส่วนใหญ่ก็จะมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษถูกไหมพี่ก็ชื่อบุ๊กใช่ไหมแต่จริงๆแล้วหน้าโคตรไทยเลยอะไรเงี้ย จริงๆแล้วพี่เป็นคนไทย เวลาเราแปลก็คือเราบอกถึงแม้จะเป็นมีชื่อภาษาอังกฤษ จริง ๆ แล้วเธอเป็นคนไทย แล้วก็พูดจริง ๆ แล้วถูกไหมจริง ๆ แล้วคืออะไรน้องๆจำได้ไหมเอ่ย In fact นั่นเอง she is in fact Thai. Moreover เป็นการบอกข้อความเพิ่มเติม ข้อมูลเพิ่มเติม moreover ยิ่งไปกว่านั้นไม่ใช่ at least อย่างน้อยที่สุดยิ่งไม่ใช่อย่าเลย somehow somehow อย่างเช่นบอกว่าสมมติว่ามีปัญหายิ่งใหญ่มาก คือน้องแบบเครียดมากเลยว่าแบบเฮ้ยแบบอาจจะแบบ thesis ส่งไม่ทันอะไรเงี้ย วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะอะไรเงี้ยแบบโอ้โหแบบเครียดมากเลย แต่แบบสุดท้ายก็ปลงได้บอกว่า I will try to talk to the professor somehow ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนั่นเอง คือบอกว่าฉันจะไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ฉันจะลองพยายามคุยกับ professor ดูกับอาจารย์ดู ข้อต่อไปข้อเจ็ดบอกว่า คนหนึ่งพูด What do you want me to do? จะให้ฉันทำยังไงอะถาม คนนี้ตอบบอก Take these letters to the post office. ให้ทำไงอะก็บอกว่า เออ ก็เอาจดหมายพวกนี้ไปส่งไปรษณีย์สิ เป็นการสั่งใช่ไหม take เป็น verb เลย อยู่ดี verb มาเลยใช่ไหมก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าข้างหน้าคือสั่ง ก็ถามอีกว่าให้ทำอะไร ก็เลยสั่ง you เนี่ยที่ถามว่า ก็เอาไปส่งสิ มันเข้ากับอะไรเอ่ย มีเครื่องหมายคำถามด้วย เข้ากับ question tag ถูกไหมเขาให้ question tag มาทั้งหมดเลย เราเรียนไปแล้วว่าการสั่ง ถ้าสั่งให้ดูดีเนี่ย ต้องบวก Take this letter to the post office. Will you? ใช่ไหมแม้เป็นอะไรที่พี่สอนไว้ เลือกง่ายๆจบ ข้อต่อไป พูดคนแรกพูดบอก Would you like some supper? ทานของว่างหน่อยไหม อีกคนบอก Thank you ขอบคุณนะ But you haven't cooked supper. แต่เธอยังไม่ได้ทำมันไม่ได้ทำอาหารว่างเลย ไม่ใช่หรอ เป็นอาจจะเห็นว่าเอ้ยแบบบ้านยังไม่มีอะไรเลยแบบมาถึงก็แบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยเลยถามเพื่อย้ำความแน่ใจว่ายังไม่ได้ทำไม่ใช่หรอ ใช้ have cooked ใช่ไหม อันนี้เป็น verb ช่วยใช่ไหมของ present perfect has have บวกช่องสามใช่ไหม has have เป็น verb ช่วย พอมาใส่เป็น tag ปุ๊บก็ อันนี้เป็นปฏิเสธถูกไหม have not อันนี้ก็เป็นคำประโยคบอกเล่าก็เป็น have ธรรมดา ดึง you มา have you อันไหนใช่ haven't you ไม่ใช่ have you อ่าใช่ have not you ยิ่งไม่ใช่อย่าเลย เพราะว่า อย่างที่พี่บอกว่ามันจะต้องเป็นรูปย่อเท่านั้นใช่ไหมตัว tag ที่เป็นปฏิเสธ นี่ยิ่งผิดเลย has you has ใช้กับ you โคตรผิด เพราะฉะนั้นก็ผิด ข้อเก้าบอกว่า Everything seems to be alright now. ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นปกติ ก็ดูโอเคแล้วนะตอนนี้ จะใช้อะไรเป็นตัวแท็ก อันนึงถ้าน้องไม่รู้เนี่ย ข้อนี้ช่วยได้คือว่า ตัวตัวประธานตรงนี้ที่แทน everything เนี่ย น้องอาจจะคิดว่ามันเป็น it แต่มันไม่ใช่ เป็น they หมด ช่วยได้ว่าน้องรู้แล้วหรอว่าตอนนี้ถ้าแท็กคำที่ใช้แทน everything ได้คือ they ใส่ they ไปก่อน แล้วมาดูซิว่าเราจะใช้ verb อะไรตรงนี้ verb seem seem แปลว่าดูเหมือนว่าหนึ่งเป็นหนึ่งใน linking verb linking verb เนี่ยพี่บอกว่าถ้ามี verb ช่วยเนี่ยใช้ verb ช่วยเป็นในแท็กได้เลยถูกไหมในเมื่อ seem ไม่มีไม่เป็นหนึ่งใน verb ช่วยอยู่แล้ว มันก็คือ verb แท้นั่นเอง เมื่อมันเป็น verb แท้ปุ๊บใช้อะไรมาช่วยเอ่ย verb superman ของเราคือ verb to do ในเมื่ออันนี้ seem เติม s เป็น present simple verb to do present simple ก็คือ do กับ does ในเมื่อเรารู้แล้วว่าประธานเป็น they does ตัดทิ้งเหลือ do อันนี้เป็นบอกเล่า เพราะฉะนั้น do ตัวนี้ต้องทำปฏิเสธ don't they aren't they ผิด seem they ยิ่งไม่ได้เลย do they ผิด ตอบ don't they.